หลังจากที่เราหนีจากห้องน้ำไปนะลูกนะ อะไรที่ทำให้เราคิดเดินกลับไปหาพ่อว่า ไม่ไหวแล้ว ขอกลับไปเรียนต่อ
ก็ดูแล้วก็ อนาคตคง ไม่รอดแน่เลยครับเลยตัดสินใจไปเรียนต่อดีกว่าหนีจากตรงนี้ไปดีกว่าสักพัก ให้เราแข็งแรงกว่านี้แล้วเราค่อยกลับมาดีกว่าไงครับ เพราะตอนเด็กเราค่อนข้างหัวอ่อนนะครับตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้โทษเพื่อนนะครับแต่เราก็ อยู่ในสังคมแบบอย่างนั้นนะครับอยู่ในวังวนนะครับนึกออกไหมครับ ฮะผมเลยตัดสินใจไปเรียนเลยครับ
สงกรานต์ทุกครั้งที่เห็นพ่อแม่นั่งรอ เคยรู้ไหมว่าท่านมีความทุกข์มากแค่ไหนรู้ไหมว่าบางคืนเนี่ยท่านร้องไห้ด้วย
ก็ ตอนเด็กๆครับคือเรายังคิดถึงแต่ตัวเองครับคือเรายังรักสนุกอยู่เราไม่ได้แคร์ความรู้สึกคนรอบข้างเราไงครับ ก็เราอยากจะทำอะไรเราก็ทำเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมต้องมาว่าด้วยเราทำอะไร เราไม่ได้ทำกับใครเราทำกับตัวเองครับ ฮะ
คือตอนนั้นเราคิดแต่ว่าเราทำในแบบที่เราทำนี่แหละมันถูกที่สุดแล้ว
ก็มัน
อย่างนั้นไหม
ใช่เพราะตอนนั้นตอนเด็กๆก็คิดว่าเอ้ยเราทำนี้มันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นนี่อะไรเงี้ยครับฮะแต่จริงๆแล้ว มัน คนอื่นที่เขาแคร์เราเงี้ยเขารู้สึกแย่นะเห็นเราอย่างนั้นนะครับ
ถามคุณไพวงศ์ค่ะว่า ทุกครั้ง ที่มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนๆคุณไพวงศ์และครอบครัวไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดในครอบครัวเราเป็นเรื่องราวที่ต้องหลบซ่อนตรงกันข้ามกับยินดีที่จะเล่าให้ทุกคนได้ฟังทำไมถึงเลือกที่จะเล่า เพราะเชื่อเหลือเกินว่าบางครอบครัวหนุ่มเชื่ออย่างนั้นแล้วมีจริงๆด้วยว่า
ครับ
ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกอายรู้สึกเสียชื่อเสียงวงตระกูลแต่ตรงกันข้ามคุณไพวงศ์เล่า
น้องแหม่มผมอยู่ในวงการแต่ประเทศนี้ในหลายวงการนะครับน้องแหม่มก็ทราบ เราก็ทำหนังสือพิมพ์เราก็เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์เนี่ยไอ้เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นสงกรานต์ครับ ในบ้านผู้หลาก มากดีหลายๆบ้านเนี่ย น้องแหม่มเราไม่ต้องเอ่ยชื่อ มันพลิกแพลงโลดโผนกันนี่เยอะสำหรับสังคมในบ้านเมืองเราเนี่ยเรื่องที่เกิดสงกรานต์นี่ผมไม่ได้ถือเป็นเรื่อง น่าอายหรือน่าวิตกอะไรมากมายมันก็เป็นเรื่องหนึ่งของช่วงชีวิตของเด็กหนุ่มๆคนหนึ่งนะครับ เขาไม่ได้ ไปตี หัวหมาด่าแม่เจ๊กหรือว่าไป ตบตีชาวบ้าน
ค่ะ
ไปหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งก็เพียงไปเที่ยว แล้วก็ สังคม การดูแลของบ้านเมืองเราไม่เข้มแข็งพอสำหรับเยาวชนก็ปล่อยให้มันเลอะเทอะเปื้อน ผมไม่อายที่อะไรฟังว่าโอ้โหเราก็ผ่านเรื่องวิกฤตพวกนี้มาเหมือนกัน ก็ยาอีมันขายกันทั้ง กรุงเทพช่วงนั้นขายเหมือนขายทอฟฟี่ เม็ดละ700-800 900 บาทมันสร้างเกิด อาชญากรรม
ในสังคมนี้
ในสังคม
จากเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะคงได้รับรู้เรื่องราวแล้วคงมีคำถามเหมือนกันว่าอะไรที่ทำให้สงกรานต์คนนี้กลับมาตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนจบแล้วกำลังเข้ามารับช่วงต่อธุรกิจจากคุณพ่อช่วงหน้าติดตามสักครู่เดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าโอกาสคือเรื่องสำคัญที่สุดค่ะโดยเฉพาะการได้รับโอกาสจากคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ถือว่าเป็นสิ่งวิเศษที่สุดไม่ว่าลูกคนนั้นจะเคยทำผิดขนาดไหนพลาดขนาดไหนมาก่อนถ้าคนในครอบครัวไม่ให้โอกาสกันแล้วใครล่ะจะให้โอกาสลูกเราได้ นะคะงั้นหลังจากที่สงกรานต์ไปบอกคุณพ่อและตัดสินใจว่าไม่เอาและไม่ไหวอยู่ไปตายแน่ๆไม่รอดก็ตัดสินใจประชุมในครอบครัวเลือกที่จะไปนิวซีแลนด์
ครับผม
ใครเป็นคนเลือกคะ
ก็พอดีตอนนั้น น้องสาวครับคนเล็กเขาเรียนอยู่ที่นั่นด้วยไงครับ
อือฮึ
ทีนี้มันก็ดูแล้วน่าจะดีที่สุดแล้วนิวซีแลนด์มันเป็นเมืองธรรมชาติ
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีพวกอบายมุขอะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจไปที่นั่นนะครับ
คือเรามีข้อมูลในเรื่องของนิวซีแลนด์อยู่แล้วบ้างเล็กน้อยเนื่องจากน้องสาวอยู่ที่นู่น
ครับ ครับผม
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะรู้สึกยังไงพอน้องบอกว่าจะกลับไปเรียนเมืองนอกแล้วไปนิวซีแลนด์
ก็ถอนใจโล่งอกเลยครับคุณหนุ่มแหม่มเพราะว่าเขาจะหนีจากอบายมุขไปสู่สิ่งที่ดีกว่าคือการไปเล่าเรียนหนังสือเนี่ย มันก็เป็นความสุขสุดยอดของพ่อแม่อยู่แล้ว
ไม่ได้สร้างความกังวลให้กับคุณพ่อคุณแม่เหรอคะเนื่องจากว่าน้องจะต้องไปไกลห่างสายตา
คือเขาเคยไปอยู่แล้วที่อังกฤษนะครับไม่เคยมีเรื่องมีราวเนี่ยเขากลับไปนิวซีแลนด์ซึ่งผมก็ทราบดีว่าเป็นเมืองที่ไม่มีอบายมุขมากมาย5 โมงเย็นมันก็เข้าบ้านนอนหมดแล้วมีแต่หญ้าแกะผมบอกคุณสงกรานต์ก็ไม่เล่นกับแกะแล้วกันนะ ก็ไปอยู่นั่นแล้วก็
เรื่องของการเป็นอยู่ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยครับตอนช่วงนั้น
มีทำงานด้วยเหรอ
ครับผมก็ทำไปด้วย
ทำอะไรอะคะ
ก็ล้างจานเสิร์ฟอาหาร ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นแคชเชียร์ในซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้พื้นๆเลยนะ
ครับครับ
คนที่ไปเรียนต่างประเทศจะรู้เลยทำไหม
ใช่ใช่ก็งานประมาณนี้แหละครับนะ
เหรอ
ครับผม
คุณพ่อทราบไหมคะว่าน้องไปเรียนแล้วน้องทำงานไปด้วย
ผมไม่ทราบว่าทำงานแล้วทำงานถ้ารู้ว่าทำงานผมไม่ควรจะส่งตังค์ไป
โอ้
ก็จะช่วยเหลือตัวเอง
โธ่ ดีนะที่ไม่บอกเป็นผลดีของการไปแล้วคุณพ่อมาทราบตอนไหนอะคะว่าน้องเขามี
ก็ตอนที่เขาคือว่าวันหนึ่งผมโทรไปนี่
การทำงาน
เขารับโทรศัพท์แล้วได้ยินเสียงว่าเป็ดหมดแล้วเป็ดหมดแล้วผมก็เอ๊ะคุณเป็ดหมดหรือเปล่าเราบอกเขาทำในร้านอาหารเป็ดหมดแล้วต้องไปซื้อเป็ดอะไร ผม คุณทำอะไรอยู่บอกทำงานในร้านอาหารผมว่าเออดีบอกเขาทำรอที่จะรับปริญญา แล้วก็วันหนึ่งเขาก็โทรมาบอกว่า ยังกลับไม่ได้ต้องอยู่อีกเดือนนึงเพราะว่าเจ้าของร้านจะต้องกลับเวียดนามเพราะแม่ไอ้พ่อป่วยแล้วน้องเนี่ย ฝากให้สงกรานต์ดูแลร้านเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่ง เจ้าของร้านกลับมาสงกรานต์ก็โทรกลับมาหาผม แต่น้ำเสียงค่อนข้างสะอื้นหน่อยครับผมพูดทีไรเขาบอกเขาไม่สะอื้นเขาบอกแต่ผมฟังเสียงดูสะอื้นนะครับ
มันอาจจะหนาวก็ได้
บอกไปไร บอกว่าโอ้โหผมทำงานแทบตายร้านตั้งเดือนหนึ่งให้ร้าน พอตอนรับเช็คเนี่ยเขาบอกว่าทำ4 ชั่วโมงครึ่งต่อวันนะ คุณเจ๊ครับบอกว่า เฮ้ยสงกรานต์คุณชีสมีห้าไปแล้วว่าคุณโกงฉันครึ่งชั่วโมงมัน4 ชั่วโมงแค่นี้เขารู้สึกเขาเจ็บใจมากบอกว่าทำให้จริงๆมากกว่านั้นด้วย และเช็คมันก็คงประมาณสัก500-600 เหรียญนิวซีแลนด์ก็คงประมาณ10,000-20,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
เสียงก็ค่อนข้างเสียงเจ็บใจว่าหาว่า
แขน
โกง ผมก็พูดให้ติดตลกบอกเฮ้ย tiger never cry เสือต้องไม่ร้องไว้เลยอย่างนี้ แล้วก็เอางี้สิ คุณลองขึ้นไปหาเขาแล้วก็คุณเอาเช็คนี่คืนเข้าไปบอก you keep it maybe you need it badly but I don't need that much บอกเขาว่าเฮ้ยคุณเก็บไปแล้วกันผมไม่ต้องการขนาดนั้นละเอาเงินไปแล้วก็
ถ้าคิดว่าโกงก็เอาคืนไป
บอกให้พูดตลกว่าถ้าคุณรำคาญว่าก็ถามว่าร้านจะขายเท่าไหร่ซื้อร้านมาเลย คือพูดให้มันสนุกให้ครับเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก
แล้วไปบอกเขาหรือเปล่าล่ะ
เปล่าครับ
ไม่บอกเรา
แล้ว เราเงินเขา
จะได้รู้ไปเลยว่าพ่อเราเป็นไผ
อีก2 วันเขาก็โทรกลับมาก็บอกว่าเอาเช็คไปคืนจริงๆแล้วก็ทางร้านก็เจ๊ก็บอกโอเคขอโทษแล้วก็ให้เขาสี่ชั่วโมงครึ่งอย่างเดิมอะไรเงี้ยก็ให้
แสดงว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่า อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเขาจะต้องมาคิดว่าสงกรานต์โกงเขา
แต่ผมไม่ได้โกรธเลยนะครับผมไม่ได้โกรธเลยผมไม่รู้สึกว่าดี ว่าเจ๊จะได้สอนให้เขารู้ว่าการทำงานนี่กว่าจะได้เงินสักบาทสักสลึงเนี่ย มันใช้
หยาดเหงื่อ
หยาดเหงื่อแล้วก็
และหัวใจ
จิตใจหัวใจเมื่อมีความรู้สึกว่าจะถูกโกง สักครึ่งชั่วโมงนี่ไม่กี่สิบบาทนะสัก100 บาทเนี่ย
มันไม่ยุติธรรม
ผมไม่ได้โกรธแล้วสอนให้เขารู้คุณค่าเงินหลังจากนั้นเขากลับมานี่เขาจะรู้สึก
ค่ะ
<laughs> เรื่องการใช้เงินก็ระวังมาก ยกตัวอย่างเช่น เห็นว่าเขากลับมาทำงานหนักผมบอกให้เขาไปซื้อรถสักคันหนึ่ง ก็ไม่เอาก็จะใช้รถปิกอัพ ซึ่งก่อนไปเนี่ย
ก่อนที่จะ
ตอนก่อนกลับมา
ไปใช้อะไรในช่วงที่เฮี้ยวที่สุดใช้รถอะไร
ใช้รถสปอร์ตทุกอย่างที่เขาอยากได้ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เดี๋ยวอะไร คือเพอมีลุง ชื่อปาจิน อยากให้ลุงปาเจนเจ้า
มอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์นะ
ค่ะ
ก็อยากจะอะไรลุงก็จะหามาให้นะ
ลุงนี่จะเอามาประเคนให้เลยแต่ณวันนี้ลูกกลับมารู้แล้วใช้รถกระบะคุณพ่อรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกว่าเขาโตแล้วอายุ25แล้วก็โตแล้วล่ะ ผ่านอะไรวัยที่มันทำให้เราปวดหัวเวียนก้าเลยคงหมดไปแล้วเลย ก็สบายใจนะครับขณะที่ผมค่อนข้างสบายใจ ก็บอกว่าเอาละสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดช่วยชีวิตเนี่ยคุณต้องไปดูแลต่อละของของคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่ดูแลผมไม่รู้จะไปให้ใครถ้าคุณไม่เอาผมก็จะได้โยนให้เขามูลนิธิซะ เขาก็ดูแลได้แล้วก็ ทำให้พวกเรามีความสุขไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ พี่ป้าน้า ลุงอาทั้งหมด
คนรอบข้างในสังคมทุกคนมองการเจริญเติบโตก้าวเดินทุกย่างก้าวของสงกรานต์หมด